สวัสดีครับ มื้อเช้านี้บ่ได้ลงมายามบ่วงพี่น้อง ดักบ่วงไว้ เลยตอนเที่ยงๆมีเวลาแล้วเลยลงมายามบ่วง ไปลุ้นนำกัน หนึ่ง สอง ตรงนี้บ่เรือบ่ผ่านพี่น้อง แต่จะย้าย ย้ายมาปักตรงนี้ เพื่อเขาผ่าน นี่ ปักตรงนี้แทน คนก็ชอบมานั่นดีดี อืม ย้ายหม่องย้ายหม่องดูดู ใส่ไว้หาหลังคือเก่านั่นแหละพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม นี่บ่วงตกพี่น้อง ตรงนี้บ่วงตก บ่ทำงาน บ่ทำงานคือกัน บ่วงยังอยู่คือเก่า เอา เอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวจัดการตรงนี้ใหม่ โอ้ เป็นจั่งใดน้อ คือบ่หมานเนาะพี่น้องเอ้ย บ่หมานดอก เขาก็พอเจียวแล้วรอฝน เมื่อวานนี้ก็ เห็นแดดๆเปรี้ยงๆมาก็ปืดมาก็ล่ำโปเปโปเปมาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดลำบาก พี่ลำบากน้องเฮาหลาย เดี๋ยวย้ายอีกหลังหนึ่งก่อนพี่น้อง หลังที่ห้า อุ๊ เพื่อหมานเนาะ ย้ายหมอง เมื่อคืนนี้ลูกชายว่า ออกมาดูสระ เพราะว่ามีไฟ มาส่องดักมอง ก็เลยจนขี้คร้านมาเบิ่งมาดู มาก็สิ อดใจบ่ได้พี่น้อง เฮาอด อดใจบ่ได้ก็ เกิดความรุนแรงขึ้น เฮาก็เลยปล่อย บางครั้งก็ต้องปล่อยวางเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใด แล้วคนจ้อง คนจ้อง สิเอาของเฮาน่ะ ก็บ่อยาก หวังอยากอะไรไปมาก มันไป กินเบิ่ง เฮากินเบิ่ง เขากินเบิ่งก็พอละ ไปคิดอย่างนั้นเลย ก็เลยปล่อยวาง หากินซอกซอนมาอยู่ กับสระเฮาเพราะว่า พอได้ที่นี่ไซสอนเฮาหาย รอบเฮาหายจะไปโทษไส ก็โทษพวกหมู่นี้แหละแต่ว่า เฮา จับบ่ได้เขาบ่ได้คาหนังคาเขาพี่น้อง เฮาก็บ่ได้อยากปักปำไป ก็เลยปล่อยวางซะ ดีกว่า อืม ที่จริงสระเขาของเขา ไอ้เรา ก็ไม่อยากเข้าไปอยู่ใกล้ไปยุ่งเพราะเขาเขาจะว่าเขาได้เนาะ ถ้าเป็นตะวันใหม่คิดอะ เพิ่นบ่คิดว่าอย่างนั้นคือเขาใจเขาใจเขาพี่น้อง ก็เลยแค่นี้ก่อน สวัสดีครับพอละ บ่ถูกดอก เจอกันคลิปหน้า มาดูเขาสิพอเกี่ยวบ่สิได้นัดรถนะ